เอ่อ สัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่อนามสกุลอะไรครับ
คุณลินเรียนเต็มครับ
ภูริอยู่โรงเรียนไหนครับ
หนองแวงครับ
หนองแวง โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับภูริ โตขึ้นเจ้าอยากเป็นหยังครับ ฮะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้เลยเหรอ เข้าค่ายมาวันกว่าสนุก สนุกบ้างยัง
สนุกครับ
อะไรที่ทำให้ภูริสนุกมากๆครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ ฐานห้องน้ำมีฐานอะไรอีก
ห้องครัวครับ
ห้องครัวครับมีห้องอะไรอีก ห้าห้องชีวิตมีห้องอะไรบ้างหนึ่งห้อง
ห้องนอนครับ
สองห้อง
ห้องน้ำครับ
สามห้อง
ห้องทำงานครับ
ห้าห้อง
ห้องไหนวะ ห้องนอน
เออสามแล้ว ห้องดนตรีหรือเปล่า อ่ะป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 ะสัมภาษณ์เสร็จแล้ว